กราบสวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้พุทธปัญญาแชนแนล ขอนำเสนอ ข้อสังเกตที่ว่า ทำไมชีวิตทุกวันนี้ เดี๋ยวก็เจ็บป่วย เดี๋ยวก็ต้องเสียทรัพย์ เจอปัญหาติดขัดในชีวิตตลอด เราเคยสำรวจฮวงจุ้ยสิ่งของต้องห้ามภายในบ้านของตัวเองกันบ้างไหมคะว่า มีสิ่งเหล่านี้อยู่หรือเปล่า เพราะจะทำให้เก็บเงินไม่อยู่ เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย เงินทองรั่วไหล อยู่แล้วไม่เจริญรุ่งเรือง ว่าแล้วเราไปดูข้อห้ามเกี่ยวกับฮวงจุ้ยและสิ่งของต้องห้ามที่ไม่ดีกันเลยค่ะ 1. หันหัวเตียงติดห้องน้ำ เราไม่ควรหันหัวเตียงติดห้องน้ำ เพราะตามหลักฮวงจุ้ยถือว่าไม่ดีอย่างยิ่ง และจุดที่ตั้งชักโครกกับหัวเตียง ก็จะยิ่งไม่ดีเป็นอย่างมาก เวลานอนก็จะได้ยินเสียงน้ำในห้องน้ำไหลได้ ยกตัวอย่างเช่น น้ำไหล หรือแม้แต่ความชื้นจากห้องน้ำ ทำให้การนอนไม่ราบรื่น จะส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยมีอารมณ์แปรปรวนได้ง่าย และยังส่งผลต่อสุขภาพของผู้อยู่อาศัยอีกด้วย ถ้าห้องน้ำไม่มีแสงแดดส่องถึง จะยิ่งทำให้เป็นโรคภูมิแพ้ ในด้านโชคลาภก็ไม่มี โชคลาภก็หดหายไปด้วยเช่นกันค่ะ วิธีการแก้ไข ให้ย้ายหัวเตียงไปทางอื่น โดยที่ไม่ให้หัวเตียงติดห้องน้ำ หรือถ้าหากในกรณีที่ไม่สามารถย้ายได้จริงๆ ก็ให้ทำฉากกั้นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น เพื่อที่หัวเตียงจะได้อยู่ห่างจากผนังห้องน้ำ และไม่ต้องได้ยินเสียงในห้องน้ำ ป้องกันความชื้นที่ส่งมายังศีรษะเวลานอนอีกด้วยค่ะ 2. ตั้งหิ้งบูชาไว้เหนือขอบประตู การตั้งหิ้งบูชาไว้เหนือขอบประตู เป็นจุดที่ไม่เหมาะสม เรียกได้ว่าเป็นจุดเสียเลยก็ว่าได้ เพราะบริเวณนั้นจะมีคนเดินผ่านไปผ่านมาตลอดเวลา มีพลังงานการเคลื่อนไหว และจะส่งผลเสียต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ผู้อยู่อาศัยไม่มีความเจริญรุ่งเรือง ตำแหน่งที่เหมาะสมจะตั้งหิ้งบูชาก็คือ บริเวณที่มีความสงบ ไม่มีสิ่งรบกวน และต้องตั้งในที่ที่มีผนังทึบตัน ให้หลังหิ้งพระมีที่พิงอันมั่นคงแน่นหนา วิธีการแก้ไข ให้ย้ายมุมจัดตั้งหิ้งบูชาไปไว้ผนังด้านอื่น หรือควรให้หิ้งหันหน้าไปทางประตูหน้าบ้านจึงจะมีผลดี โดยเฉพาะบ้านที่ทำมาค้าขาย จะช่วยให้ขายของดีและมีเงินไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายค่ะ 3. เปิดประตูหน้าบ้านเจอห้องน้ำ เราไม่ควรเปิดประตูหน้าบ้านเข้ามา แล้วเจอประตูห้องน้ำเลย หากบ้านใครที่เปิดประตูเข้ามาแล้วเจอประตูห้องน้ำพอดี จะทำให้มีแต่เรื่องเสียเงิน ตามความเชื่อเงินที่หามาได้ทั้งหมด จะไหลลงไปกับชักโครก วิธีการแก้ไข หากไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ก็ให้หาฉากกั้นมาบังไว้ เพื่อไม่ให้เห็นห้องน้ำทันทีเวลาเปิดประตูเข้าบ้าน หรือใช้วิธีปิดประตูห้องน้ำไว้ตลอดเวลาก็ได้ หรืออาจจะเป็นการตกแต่งห้องน้ำให้สวยงาม สะอาด สดชื่น จะทำให้เปลี่ยนจากการที่ต้องเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เป็นการเสียในเรื่องที่เราต้องการจะเสียแทนได้ค่ะ 6. เตียงอยู่ใต้คาน การวางเตียงไม้ในตำแหน่งใต้คาน เป็นจุดที่ไม่ดีอย่างยิ่ง เพราะเป็นการทำให้พลังถูกกดทับจากคาน ส่งผลต่อสุขภาพ ร่างกายจะไม่แข็งแรง เจ็บป่วยได้ง่าย หากเป็นคู่สมรสก็จะมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง วิธีการแก้ไข ให้ย้ายเตียงไปไว้ตำแหน่งอื่นที่ไม่ได้อยู่ใต้คาน หรือหากมีพื้นที่จำกัด ไม่สามารถย้ายได้ ก็ให้ตีฝ้าปิดคานนั้นไปเลย หรืออาจจะใช้ผ้าผืนใหญ่ ที่มีความกว้างเท่าเตียง ปิดไว้เหนือเตียง เพื่อไม่ให้เห็นขื่อคานนั้น และเป็นการช่วยกระจายพลังที่จะมากดทับจากคานให้น้อยลงได้ 4. เสาไฟฟ้าตั้งอยู่หน้าบ้าน การมีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่หน้าบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ยถือว่าเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดี เพราะจะทำให้บ้านไม่มีความสมดุล ขาดพลัง และส่งผลต่อจิตใจของคนที่อยู่อาศัยในบ้าน ทำให้รู้สึกหงุดหงิดง่าย โมโหบ่อย และยังขาดโชคลาภอีกด้วย และยิ่งถ้าเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงที่ตั้งอยู่หน้าบ้านด้วยแล้ว พลังคลื่นไฟฟ้าจากเสาไฟ จะทำให้ส่งผลต่อระบบโลหิตภายในร่างกาย เม็ดโลหิตอาจผิดปกติ และเกิดโรคได้ง่ายค่ะ วิธีการแก้ไข 1. ให้ปลูกต้นไม้สูงๆไว้หน้าบ้าน เพื่อบังเสาไฟเป็นการแก้เคล็ด 2. เลือกห้องนอนที่ไม่ได้อยู่ใกล้เสาไฟฟ้า 3. ติดธงชาติไว้ เพื่อให้โบกสะบัด เป็นการแก้เคล็ดให้พัดพลังให้กระจายออกไป และ 4. หาลูกแก้วคริสตัลหรือโมบาย เอามาแขวนไว้หน้าประตูบ้าน เป็นการสะท้อนหรือกระจายสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวบ้านได้ค่ะ 5. การตั้งโต๊ะทำงานหันหลังให้ประตู ตำแหน่งในการทำงานก็สำคัญไม่แพ้ส่วนอื่นๆของตัวบ้าน หากที่บ้านมีห้องทำงาน หรือมุมทำงาน หรืออาจจะใช้ทาวน์เฮาส์ตึกแถวเป็นสำนักงาน ควรจัดวางโต๊ะทำงานให้อยู่ในมุมที่ดี เพื่อที่จะได้มีสมาธิจดจ่ออยู่กับการทำงาน ไม่ควรหันหลังให้ประตูเวลาทำงาน เพราะตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว จะทำให้การทำงานนั้นไม่ราบรื่น วิธีการแก้ไข ให้ย้ายมุมโต๊ะไปไว้ในตำแหน่งใหม่ ถ้าเป็นไปได้ ให้ย้ายไปอยู่ในลักษณะหันข้าง หรือหันหน้าให้เห็นประตูจะดีกว่าค่ะ หรือหากย้ายไม่ได้จริงๆ ให้แก้เคล็ดด้วยการหากระจกเงามาติดไว้ข้างหน้า ให้ส่องไปทางด้านหลังให้เห็นประตูเปิดปิดได้ 6. สระน้ำหลังบ้าน หากใครมีสระน้ำ แม่น้ำ ทะเลสาบ อยู่หลังบ้านแล้ว จะทำให้มีแต่เรื่องเสียเงินเสียทอง ต้องจ่ายออกตลอดเวลา แต่ไม่เกี่ยวกับการไปพักที่โรงแรมหรือรีสอร์ทนั้นนะคะ เพราะเราไม่ได้อาศัยอยู่เป็นประจำ และก็พร้อมที่จะจ่ายเงินในการไปเที่ยวอยู่แล้ว ลักษณะที่ดีคือ สระน้ำควรอยู่หน้าบ้าน หรือด้านข้างของบ้าน หากมองจากถนนไปที่ตัวบ้าน เพราะเป็นตำแหน่งมังกร ควรกระตุ้นให้มีน้ำ มีการเคลื่อนไหว จะช่วยนำพาโชคลาภมาสู่ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านได้ค่ะ วิธีการแก้ไข หากมีสระน้ำ บ่อน้ำที่หลังบ้าน ก็ให้ทำการถมให้เรียบร้อย ปรับเปลี่ยนเป็นที่ราบหรือเนินดิน หรือแต่หากไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้จริงๆ ก็ให้ทำกำแพงปูน หรือกำแพงไม้ หรือจะเป็นกำแพงต้นไม้ที่มีความสูงเหนือศีรษะของเจ้าของบ้าน ใช้กั้นระหว่างตัวบ้านกับสระน้ำนั้นก็ได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ได้รับฟังข้อมูลข้างต้นแล้ว หากตรงก็ไม่จำเป็นต้องกังวลใจ เพราะสามารถแก้ไขได้ แต่อย่างไรก็ตาม ด้านหลักฮวงจุ้ยนั้น ก็เป็นส่วนเสริมความเชื่อความมั่นใจในการใช้ชีวิตให้ร่ำรวย ให้มีความร่มเย็นกันต่อไปค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับพุทธปัญญาแชนแนลด้วยนะคะ